สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะฮะวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับมาสร้าง responsive navigation กันนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นพื้นฐานสำคัญมากเลยนะครับในการที่เราจะทำ Website นะครับเพราะว่าทุก Website เนี่ยจำเป็นจะต้องมี navigation นั่นเองนะครับผมก็คือเมนูนั่นแหละแล้วก็มีโลโก้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ตัวอย่างนะครับที่ผมให้ดูเนี่ยตามที่ต้นคลิปเลยนะครับก็จะประมาณนั้นเลยที่เราจะมาพาสร้างกันนะครับโอเคครับทีนี้เนี่ยเรามาเริ่มลงมือเขียนโค้ดกันเลยนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับเราจะต้องวางโครง HTML ก่อนนะครับซึ่งเวลาที่เราจะสร้างตัว navigation ให้มันมีการ responsive เนี่ยนะครับเราก็จะต้องเขียน CSS นะครับแล้วก็เวลาที่เข้าไป ในหน้าจอขนาดเล็กเนี่ยนะครับเราจะทำให้เมนูเนี่ยมันหายไปนะครับแล้วก็ให้มันมีไอคอนตัว hamburger menu เนี่ยขึ้นมาเพื่อให้เรากดแล้วก็สามารถที่จะ toggle ตัวเมนูได้นั่นเองนะครับโอเคมาดูกันนะฮะมาดูในส่วนของ HTML นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเราจะต้องมีตัว nav นะครับซึ่งตัว nav ตัวเนี้ยจะเป็นแท็กที่เอาไว้ใช้สร้าง navigation นั่นเองนะครับซึ่ง nav จะย่อมาจาก navigation นะฮะแล้วก็ข้างใน nav เนี่ยเราจะมีตัวโลโก้ใช่ไหมครับแล้วก็เมนูซึ่งโลโก้เนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายส่วนเมนูเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวาใช่ไหมครับ ทีนี้ครับเราจะมาสร้าง span กันก่อนนะครับ ซึ่ง span ตัวนี้เนี่ยผมจะให้มี class nav toggle นะครับผมซึ่งไอตัว nav toggle เนี่ยก็คือจะเป็นตัวไอคอน hamburger menu ก็คือขีด3ขีดนะครับเวลาที่เราอยู่ในขนาดหน้าจอขนาดเล็กก็จะให้มันปรากฏขึ้นมานะครับตรงนี้ผมจะกำหนด ID ให้มันด้วยเป็น js nav toggle นะครับแล้วก็ข้างในนี้ครับเราจะมีไอคอนนะครับเราจะใช้ tag i แล้วก็จะมี class นะฮะ เป็น fast far bars แบบนี้นะครับซึ่งไอคอนเนี่ยผมจะให้ทุกคนนะครับเขียนว่า font awesome นะครับ 5.13.0 cdn ตัวนี้นะครับแล้วก็เข้าตัวนี้มานะฮะ font awesome cdn ก๊อปนะครับลิงก์ตัวนี้มาเลยแล้วก็มาวางไว้นะฮะ มาวางไว้แบบนี้นะครับจากนั้นมาดูที่หน้าเว็บเห็นไหมฮะว่าจะมีตัวไอคอนแฮมเบอร์เกอร์เมนูหรือว่าขีด3ขีดตัวเนี้ยปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับจากนั้นครับมาในส่วนของโลโก้นะครับตรงนี้ผมก็จะมี class logo แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเขียนว่าMilerDev แล้วกันนะครับ นี่คือชื่อ Website ของเราหรือว่าโลโก้ของเรานั่นเองนะครับต่อไปก็คือในส่วนของเมนูนะครับตรงนี้ผมก็จะใช้ UL นะครับ UL ตัวนี้จะมี class เป็น JS เอาเป็น ID นะครับ ID JS เมนูนะครับแล้วก็ข้างในนี้เราจะมี li นะครับผมผมก็จะเขียนว่า แล้วก็มี tag a ด้วยนะครับจะเขียนว่า home นะครับก็มาอีก3ตัวนะครับ about Services แล้วก็ Contact นะครับ จะได้มาแบบนี้นะฮะ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ HTML นะครับ ก็จะมีแค่นี้เองนะครับผม จากนั้นมาที่ CSS ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมจะพาทุกคนเขียนเป็นmobile first ก่อนก็คือออกแบบในส่วนของ mobile ก่อน แล้วก็ค่อยไปออกแบบในส่วนของ desktop นะครับผม ก็ในส่วนของ CSS นะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าถึง body นะครับ แล้วก็ผมจะกำหนด font family เนี่ยเป็น Arial จากนั้นนะครับ body ผมจะให้ความสูงเนี่ย 100 vh ก็คือสูงเต็มหน้าเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองนะครับ นี่นะครับในส่วนของ body แล้วก็ผมจะมี background นะครับ เป็นสี E5 C 8 A 8 8A 8 แบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นสีของ body นะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นเข้าถึง nav นะฮะ ตัว nav ตัวนี้นะครับ ผมจะมีการใช้ display เป็น flex เพื่อให้มันขึ้นมาเรียงกันแบบนี้นะครับ จากนั้นผมจะกำหนด height ด้วยนะครับ เป็น 80 พิกเซล แล้วก็กำหนด background ครับ เป็นสีขาวนะฮะ นี่นะฮะ ก็จะเห็นว่าจะมีขนาดความสูงแล้วก็ background ขึ้นมาแล้ว ทีนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมี space ตรงเนี้ย ไอ้ space ตรงเนี้ยมันจะเป็นค่าเริ่มต้นของเบราว์เซอร์นะครับ ซึ่งเราสามารถลบได้โดยการใช้ margin 0 padding 0 ที่ตัว body นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมโค้ดนิดนึงนะครับ โอเคนะฮะ ต่อไปนะครับทุกคนผมก็จะใช้ justify content นะฮะเป็น center นะครับผม เพราะว่าตอนเนี้ยอย่าลืมนะฮะว่าผมจะพาทุกคนเนี่ยออกแบบในขนาดหน้าจอมือถือก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็ align item นะฮะ center เหมือนกันนะครับ นี่ฮะ มันจะปรับกึ่งกลางนะครับ มันจะจัดกึ่งกลางทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนั่นเองนะครับ จากนั้นผมจะกำหนด position ที่ nav เนี่ยเป็น relative ด้วยนะครับ โอเค เราก็จะได้หน้าตามาแบบนี้นะฮะ ต่อไปเนี่ยผมจะเข้าถึงตัวนี้นะฮะ nav toggle นะครับ เพราะว่าผมต้องการให้ตัวไอคอนเนี้ยมันมาอยู่ด้านบนมุมซ้ายนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะเข้าถึงนะครับ nav toggle นะครับ แล้วเราจะกำหนด position เป็น absolute นะครับ เพื่อให้มันอ้างอิงกับตัว nav เห็นไหมครับว่า ซึ่งตัวเนี้ยเราจะเห็นว่าไอตัวnav toggle เนี่ยมันอยู่ใน nav ใช่ไหมครับ แล้วก็ไอ nav เนี่ยเรากำหนด position เป็น relative แล้วก็ nav toggle กำหนด position เป็น absolute ซึ่งมันก็จะอ้างอิงกันนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถปรับตำแหน่งให้มันได้ อย่างเช่นผมต้องการให้ด้านบนนะครับลงมาด้านล่างประมาณ 20 พิกเซล แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ 20 พิกเซล เห็นไหมว่ามันจะอยู่ด้านบนลงมา 20 พิกเซล แล้วก็ด้านซ้ายมาด้านขวาเนี่ย 20 พิกเซลนะครับผม แล้วผมก็จะกำหนด font size นะครับเป็น 30 พิกเซลนะครับ จากนั้นนะครับก็จะกำหนดdisplay นะฮะเป็น inline block นะครับผมแบบนี้นะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับ จากนั้นในส่วนของโลโก้นะครับ ผมก็จะเข้าถึงโลโก้นะครับ ซึ่งโลโก้เนี่ยผมจะให้มันมี margin นะครับบน 40 พิกเซล ขวา 0 นะครับผม ล่าง 40 พิกเซล แล้วก็ซ้าย 0 นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราลองใส่ border ดูเนี่ยนะฮะ ก็จะเห็นว่านี่คือนะครับตัวโลโก้ก็คือจะมี margin ด้านบนกับด้านล่างเนี่ย 40 พิกเซลนั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งตรงเนี้ยนะครับค่า default ของตัว flex เนี่ยมันจะเป็น row นะครับ ดังนั้นถ้าอยู่ในขนาดหน้าจอเล็กเนี่ยผมต้องการให้มันลงมาต่อกันใช่ไหมฮะ ผมจะต้องกำหนดนะครับตัว flex direction นะครับเป็นคอลัมน์ด้วยเห็นไหมครับว่ามันจะลงมานะครับต่อกันแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของความสูงนะครับ height เนี่ยจริงๆ height เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมลืมไปเพราะว่าเราอยู่ในขนาดหน้าจอเล็กใช่ไหม height ผมจะให้มันเป็น auto แล้วกันนี่นะครับ โอเคนะฮะ ต่อไปครับเราจะเข้าถึงตัว UL นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะกำหนด flex direction นะครับ ให้เป็นคอลัมน์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ justify content เป็น center นะครับ จากนั้นผมจะลบนะครับ padding left เป็น 0 นะครับผมจากนั้นเนี่ยผมก็จะเข้าถึง UL li นะครับ ตรงนี้เราจะลบนะฮะ list style type เป็น none ก็คือให้ bullet มันหายไปนะครับ จากนั้นก็กำหนด font size ฮะ 15 พิกเซลนะครับ cursor เวลามาชี้จะให้เป็น pointer นะครับ จะเป็นรูปมือแบบนี้นะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนcursor เป็น pointer เห็นไหมฮะ โอเค จากนั้นนะครับผมจะให้มันมี margin 20 พิกเซลนะครับ แล้วก็กำหนด text align เป็น center นะครับ จัดกึ่งกลางข้อความนะฮะ แล้วก็ผมจะให้มันมี border bottom นะครับ style เป็น solid นะครับ border bottom color นะครับ ตรงนี้ผมจะให้เป็นสี CCC นะครับนะแล้วก็ border bottom width นะครับ ตรงนี้ผมจะให้มันมีขนาดแค่ 1 พิกเซลพอนะครับ บางๆนะฮะ จากนั้นก็จะให้มันมี padding ด้วยนะครับ ก็คือบนล่างเนี่ย 5 พิกเซลนะครับ ซ้ายขวาเนี่ย 50 พิกเซลนั่นเองนะครับ เราก็จะได้เส้นแบบนี้นะครับผม จากนั้นครับ เดี๋ยวผมจะลบเส้นใต้ของ tag A link ตัวนี้มันจะมีเส้นใต้เห็นไหมฮะ เราก็จะเข้าถึง UL li A นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะกำหนดtext decoration นะฮะ เป็น none เพื่อทำการลบเห็นไหมฮะ แล้วก็ผมจะกำหนดสีฟอนต์เป็นสีดำแบบนี้นะครับผม ซึ่งเมนูตัวนี้เนี่ย ตัวแรกเนี่ยมันจะมี margin ใช่ไหมครับ เพราะว่าเรามีการกำหนด margin ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลบ margin ที่ตัวเมนูตัวแรกนะครับ ก็ผมจะเข้าถึงตัว UL li แล้วก็ first child นะครับ ก็คือ margin เนี่ยเป็น0นั่นเอง เห็นไหมฮะ margin top นะครับ เห็นไหมว่าตอนแรกถ้าเราไม่ได้ลบเนี่ยมันจะมี margin ดังนั้นเราต้องลบด้วยนะครับผม แล้วก็เวลาที่เราเอาเมาส์มา hover ที่ลิงก์พวกเนี้ย ผมจะให้มันมีการปรับ opacity นะครับนิดนึงก็เข้าถึง UL li นะครับ เมื่อมีการ hover ผมก็จะปรับ opacity นะครับ ให้เหลือ 0.5 นั่นเองนะครับ เนี่ยเวลาเราเมาส์มา hover เห็นไหม มันก็จะสีบางๆแบบนี้นะครับ จากนั้นครับผมจะมี class active นะครับ ไอ้ตรงเนี้ย class ตัวเนี้ยผมจะใช้ JavaScript นะครับ เวลาที่เรามีการกดนะครับtoggle ตรงนี้เราก็จะ add class active เข้าไปนะครับผม โอเค ก็ active เนี่ยผมจะให้ กำหนด display เป็น flex นะครับ เวลามีการเรียกใช้งานนะฮะ ซึ่งตรงนี้เราก็ดีไซน์นะครับในส่วนของหน้าจอมือถือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลบ border ออกก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็จะใส่ display none นะครับให้กับตัวเมนูตัวนี้ด้วย เพราะว่าถ้าอยู่ในหน้าจอขนาดเล็กเนี่ย ผมจะให้มันหายไปก่อนนะครับ เวลาที่เรามากดตัวเนี้ยค่อยให้มันปรากฏออกมานั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ นี่คือขนาดหน้าจอ mobile นะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นขนาดหน้าจอเดสก์ท็อปนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องมีการเขียน media query นะครับ ก็ at media screen นะครับ and ผมจะใช้ min width นะครับ 800 พิกเซล ตรงนี้หมายความว่ายังไงก็คือถ้าเกิดว่าหน้าจอเนี่ยมันใหญ่มากกว่า 800 พิกเซลขึ้นไป เราจะให้รูปแบบตรงเนี้ยนะครับ layout เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงนะฮะ โอเค อันดับแรกเลยผมก็จะเข้าถึง nav ครับ ซึ่งตัว nav ตัวเนี้ยถ้าอยู่ในขนาดหน้าจอใหญ่เนี่ย ผมจะให้มันมีความสูงนะฮะ ก็คือ 80 พิกเซล เห็นไหมครับว่ามันเนี่ยจะปรับขนาด เพราะว่าตอนเนี้ยถ้าลองเช็คดูเนี่ย ถ้าลองเช็คดูนะฮะ ผมเนี่ยอยู่ในขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่านั่นเองนะครับ เห็นไหมตอนนี้อยู่ที่ 900 กว่าๆนะครับ โอเค ดังนั้นมันก็เลยปรับนะครับตามที่ผมเขียนเลยนะฮะ แล้วผมก็จะใช้ flex direction นะฮะ จากเดิมที่เราอยู่ในขนาดหน้าจอเล็กเนี่ย มันเป็นคอลัมน์ใช่ไหม ผมจะให้มันเป็น row ก็คือให้มันมาต่อกันนะครับ จากนั้นในส่วนของโลโก้นะครับผม เวลาที่อยู่ในขนาดหน้าจอใหญ่เนี่ย ผมจะให้มันมี padding left นะครับ 50 พิกเซล margin 0 นะครับ แล้วก็มีขนาดความกว้างเนี่ย 20% นะครับ จากนั้นในส่วนของ UL นะครับ ถ้าอยู่ในขนาดหน้าจอใหญ่เนี่ย เราจะให้มันปรากฏขึ้นมาใช่ไหม ผมก็จะใช้ display เป็น flex นะครับ แล้วก็ justify content เป็น flex end นะครับ ก็คือให้มันชิดขวานั่นเองนะครับ แล้วก็ผมจะกำหนด width นะครับ 80% นะครับ แล้วก็กำหนด flex direction เนี่ย เป็น row ก็คือให้มันขึ้นมาเรียงกันแบบนี้นะครับผม จากนั้นครับเราก็จะเข้าถึง UL li นะครับ ตรง li ตัวเนี้ยผมจะกำหนด display นะครับเป็น inline block นะครับ แล้วก็ margin นะครับผมจะให้มันด้านบน0นะครับ ขวา 70 พิกเซล ล่าง 0 ซ้าย 0 นะครับ แล้วก็กำหนด text align นะฮะ ให้มันชิดซ้ายนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะต้องลบนะครับตัวเส้นด้านล่างด้วยก็คือใช้ border bottom style none นะฮะ ลบเส้นออกไปนะครับ แล้วก็ผมจะลบ padding ด้วยนะครับ ให้มันเหลือ0นั่นเองนะครับ เราจะได้แบบนี้นะฮะ ส่วนสุดท้ายก็คือถ้าเกิดอยู่ในขนาดหน้าจอใหญ่เนี่ย เราจะต้องลบไอตัว hamburger menu ออกไปใช่ไหมนะครับ เราก็เข้าถึง class nav toggle เลยนะครับ ก็กำหนด display เนี่ยเป็น none นั่นเองนะครับ เห็นไหมนะครับ นี่ก็ได้แล้วนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่นะฮะ ถ้าเกิดผมนะครับ resize ให้มันอยู่ในหน้าจอขนาดเล็กเห็นไหมครับ มันก็จะปรับ layout หน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้ส่วนสุดท้ายก็คือ JavaScript นะครับ เวลาที่เราอยู่ในขนาดหน้าจอเล็กเนี่ย แล้วเรากดตรงเนี้ยแล้วก็ให้เมนูเนี่ยมันปรากฏออกมานั่นเองนะครับ โอเค มาดูในส่วนของ JavaScript นะครับ ตรงนี้ทุกคนอย่าลืมนะครับ ต้องเพิ่มนะครับ JavaScript มาที่ HTML ก่อนนะฮะ โอเคนะครับ อันดับแรกเลยผมจะต้องทำการ get นะฮะตัว element ก็คือจะมีในส่วนของเมนู แล้วก็ตัวnav toggle ตรงนี้เห็นไหมฮะว่าผมมีการกำหนด ID นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะ get ID นะครับของ element ตรงนี้มานะฮะ โอเค มาที่ JavaScript นะครับ ผมก็จะสร้างตัวแปร let main nav นะ ตรงนี้ก็จะใช้คำสั่ง document get element นะครับ by id นะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็คือ id อะไรครับ id js menu นั่นเองนะครับ โอเค อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ nav bar toggle นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็มาเลยนะฮะ id js nav toggle นะครับ โอเค เรา get มาได้แล้วนะครับ 2 ตัวนะฮะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้อง add event นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย event ก็คือเมื่อมีการนะครับกดหรือว่ามีเหตุการณ์คลิกเนี่ยนะครับ event คลิกเกิดขึ้นปุ๊บ เราก็จะให้มันทำการ toggle หรือว่าทำการ add class ตัวนี้เข้าไปก็คือ class active นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยเรากำหนด display เป็น flex ตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะดึงตัวแปรตัวนี้มาครับ nav bar toggle ตัวนี้แล้วก็ dot add event listener แบบนี้นะครับ event ที่เราจะ listen ก็คือจะเป็น event click นะครับ หลังจากคลิกก็จะต้องมี callback function ก็คือจะให้มันทำอะไรต่อไปนะครับ ตรงนี้หลังจากคลิกปุ๊บเนี่ยเราจะดึงเอาตัว main nav มานะฮะ ซึ่งไอตัว main nav เนี่ยนะครับ เราก็จะทำการอะไรฮะ เพิ่ม class active เข้าไปใช่ไหม วิธีการเพิ่ม class ด้วย JavaScript ก็คือเราจะใช้ตัว main nav นะฮะ แล้วก็ใช้ property class list นะครับ ตามด้วย method นะฮะ toggle นะครับ ตรงนี้ก็คือ toggle class อะไรฮะ active นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ ทีนี้ครับมาลองดูกัน ถ้าผมอยู่ในขนาดหน้าจอเล็กนะครับ แล้วลองมากดดู เห็นไหมฮะ เมนูจะออกมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหมฮะ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวปรับนิดนึงนะครับ ก็คือไอตัว hamburger menu ตัวเนี้ยผมจะเปลี่ยน cursor มันนิดนึงเพื่อให้ user รู้ว่าเออมันสามารถกดได้นะ ก็คือตรงนี้ฮะ nav toggle ตรงนี้ผมจะ cursor เป็น pointer นั่นเองนะครับ ลองมาชี้ใหม่เห็นไหมฮะว่ามันจะเป็นรูปนิ้วชี้แบบนี้นะครับผม นี่ครับเพื่อให้รู้ว่ามันกดได้นะ โอเคครับทุกคนทีนี้มาดูในส่วนของ dev tool กันนะครับ มาคลิกขวาแล้วก็ inspect นะฮะ แล้วก็มาในส่วนของ tab elements นะครับ เราจะแตกตัว body ออกมาแล้วก็ nav ออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะย่อนะครับขนาดให้มันไปที่ขนาด mobile จากนั้นนะครับผมเราก็มาดูที่ element ตัวนี้ครับ ก็คือ ul ใช่ไหมนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีคลาสนะครับ ก็คือคลาสตัวไหนฮะ ตัว active ใช่ไหมนี่ฮะ ตอนแรกเนี่ยเราให้มันหายไปใช่ไหม ถ้าเรามาดูที่ตรงนี้ ตัว UL เห็นไหมฮะว่าเราตอนเนี้ยเราอยู่ในขนาดหน้าจอ mobile เรากำหนด display ให้มันเป็น none อยู่ ก็คือให้มันหายไป แล้วเราเวลาที่เรามากดตรงเนี้ยนะครับ ถ้ามาดูที่ JavaScript เห็นไหมฮะว่าเมื่อมีnav bar toggle เนี่ยมีการคลิกใช่ไหมฮะ เราก็จะให้ตัว main nav main nav ก็คือตัว UL ตัวเนี้ยนะครับclass list แล้วก็ใช้ method toggle ก็คือให้ทำการเพิ่ม class หรือว่า toggle class ตัว active นั่นเองนะครับเวลาที่มันเพิ่ม class active ปุ๊บเนี่ย จากเดิมที่ display มันเป็นnone ใช่ไหมที่มันหายไป มันก็จะเป็น flex ก็คือให้มันปรากฏออกมานั่นเองนะครับ เนี่ยก็ลองมาดูนะ ตอนนี้ยังไม่มีคลาสเพิ่มเข้ามา แต่พอเราลองมากดเนี่ยปุ๊บ เห็นไหมฮะว่าตัว class active เนี่ยเพิ่มเข้ามานั่นเองนี่นะฮะ โอเคนะครับ เนี่ยก็ลองกดออกเห็นไหมคลาสก็จะหายไป ถ้ากดอีกทีหนึ่งคลาสก็จะถูกเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับผม โอเค นี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัว responsive navigation นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับที่กำลังฝึกเขียน HTML CSS JavaScript นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากเลยนะครับในการที่เราจะทำ Website นะครับ responsive แล้วก็ในส่วนของตัว navigation เนี่ยให้มันมีการresponsive ด้วยก็คือมีลูกเล่นแบบนี้นะครับผมนี่คือหน้าจอใหญ่ก็ปกตินะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามาที่หน้าจอขนาดเล็กก็จะให้เมนูมันหายไปแล้วก็ให้ปุ่มเนี่ยปรากฏขึ้นมานะครับ ก็คือปุ่ม hamburger menu จำไว้นะฮะว่าตัวเนี้ยมันจะเรียกว่า hamburger menu เพราะว่ามันจะมี 3 ขีดแบบนี้มันจะคล้ายๆ hamburger นั่นแหละนะฮะโอเค แล้วก็เวลาที่เรากดปุ๊บนะครับ ก็ให้เมนูปรากฏขึ้นมานั่นเองนะครับนี่ครับเราก็สามารถ toggle ได้นั่นเองนะครับโอเคนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ลองไปประยุกต์ใช้กับ Website ของทุกคนดูนะครับ หากวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ